Okay, lie down, please.
Thank you.
Yes.
Should I lay down on my back?
Yes, lie on your back, please. Yes, okay. You like soft or strong or medium?
Soft.
Soft, okay. If you hurt, you told me.
I, I will. I will tell you.
That's okay. Yes.
<laughs>
Are you okay?
I'm okay.
Oh, okay. Hurt? No?
Perfect.
Uh, thank you.
<laughs>
ค่ะพี่เอ๋แล้วระหว่างนวดอะค่ะยิปก็เห็นว่าสังเกตเวลาที่ยิปไปนวดเนี่ยเขาจะต้องถามตลอดว่าเอ้ยบอกว่ากดแรงไปไหมกดเบาไปไหมถ้าเกิดต้องพูดกับชาวต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ก็จะถามเขาว่า uh, you like hard soft or medium
ค่ะ
ค่ะ แล้วในระหว่างที่เรานวดไปเนี่ย เราก็จะถามเขาว่า
อืม
how about pressure too hard too strong for you
อืม อืม
ถ้าเขาเขาเราถามเขาปุ๊บ เราก็จะจำน้ำหนักเราไว้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ดูว่า pressure too hard for you อะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าแล้วค่ะหรือว่าจะให้เอา harder หรือว่า less press อันนี้แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะถามเขาในระหว่างเราจะไปดูเวลาเรานวดบริเวณกล้ามเนื้อที่มันมัดหนาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะถามว่าฉันสามารถที่จะลงลึกได้ไหม
ค่ะ กดแรงได้ไหม
more hard or less อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
Can I put more pressure ได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะระหว่างการนวดนะคะก็จะมีสิ่งที่เราสามารถพูดกับลูกค้าได้นะคะอย่างเช่นบอกถามเขาว่าอยากให้นวดแรงขึ้นไหมหรือเบาลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถพูดได้นะคะว่า Would you like me to press harder? Would you like me to press harder? หรือว่า Would you like me to press softer? Would you like me to press softer? ก็คือคุณอยากให้ฉันกดแรงขึ้นไหมแล้วก็กดเบาลงไหมค่ะหรือว่าสามารถบอกได้นะคะว่า more pressure more pressure หรือว่า less pressure less pressure อยากจะให้แรงกดมากขึ้นไหมหรือว่าแรงกดน้อยลงไหมค่ะจะมีสองคำที่ต้องระวังนิดนึงกับการใช้งานอย่างเช่นคำว่า pleasure กับ pressure นะคะจะเป็นคำที่คล้ายกันมากๆก็คือ pressure เนี่ยจะแปลว่าแรงกดส่วน pleasure ที่เป็นตัว L หรือว่าลอลิงนะคะจะแปลว่าความรู้สึกดี
Okay, now I will massage on your shoulder. This this part on your body good for some people have used computer.
Yes. Ah,
Yeah, too much, and then this very steep. Now have people almost use the smartphone. This good for relax and then for relieve pain.
okay.
Normally this step I have st- some stretching, but you have problem on the lower back pain.
Okay.
I don't do it for you. Okay. Now lie on your stomach, please.
It's fine.
ส่วนเวลาที่เรานวดเนี่ยเราจะสังเกตว่าบุคคลที่นวดให้เราจะมีการต้องบอกเราว่าเฮ้ยแบบว่าให้พลิกไปแบบว่าพลิกนอนคว่ำนะพลิกนอนหงายนะเราก็สามารถบอกลูกค้าชาวต่างชาติได้นะคะว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
Please lie on your back. Please lie on your back ก็คือเอ่อให้นอนหงายหรือว่านอนบนหลังของคุณค่ะ Please lie on your stomach. Please lie on your stomach. ช่วยนอนบนท้องหรือว่านอนคว่ำลงค่ะ แล้วก็ Please sit down. Please sit down. ได้โปรดนั่งลงด้วยค่ะ หลังจากนวดเสร็จเราต้องคุยกับเขาว่ายังไงบ้างอะคะพี่เอ
ก็ถามสอบถามการนวดที่เรานวดให้เขาไปรู้สึกว่าเขาอะดีขึ้นไหม
ค่ะ
You use this hand
Yeah.
for massage. You use fingertip
Yeah.
like a hook. Massage, massage, massage. If you feel good, you change another side. Massage. Yeah. Good.
Yeah. Good. <laughs>
Uh, how about massage?
Very, very, very good.
Mm, okay, I recommend for you after massage,
Yes.
you have to rest enough, eat healthy food, exercise, and then drink enough water.
Mm-hmm. Okay, that's fine. I will do it.
Okay. Yeah, yeah, thank, thank you.
<laughs> Thank you. Thank you.
And then now you checking your belonging before you leave.
Okay.
Okay?
Okay.
Say,
Okay.
come again, massage.
I will.
Yes, thank you.
<laughs> Thank you.
Yes. เราก็จะแนะนำนิดนึงสำหรับหลังการนวด
ค่ะ
ก็อาจจะบอกว่า I recommend for you exercise,
ค่ะ
sleep, eat healthy food and drink water ก็คือนี่คือเป็นมาตรฐานการแนะนำอยู่แล้วนะคะ
อืม อ๋อ เพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดจะบอกว่าต้อง bye bye กันแล้วเนี่ย จะต้องบอกเขาว่าอะไรบ้างคะ
คือก่อน bye bye คือต้องให้เขาเช็คของเขาก่อนเงี้ยเราอาจจะพูดว่า
ค่ะ
you can you can check your belonging
อ๋อ belongings
เสร็จละอ่าใช่คือเช็คของเพราะว่าอ่าบางทีเขาจะมีสิ่งของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นก็
อืม
say goodbye ลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอ่อ
แล้วก็บอกว่าว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ see you again come again อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ come again อื ม ค่ะ
ค่ะ
สรุปรูปประโยคนะคะที่สามารถใช้ได้หลังจากการนวดเสร็จแล้วนะคะ ก็มีคำว่า how do you feel? How do you feel? เพื่อที่จะถามว่าเออรู้สึกยังไงบ้างกับการนวดเมื่อกี้นี้ หรือว่า how was the massage? How was the massage? การนวดเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ Do you feel better? Do you feel better? คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ เราสามารถแนะนำเพิ่มนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพต่อได้ว่า I recommend you get more exercise, drink more water and get more rest ก็คือเอ่อฉันขออนุญาตแนะนำนะคะ ให้บอกว่าออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ นอกจากนั้นนะคะก่อนที่จะบอกลากันไปเราสามารถบอกลูกค้าได้ว่าให้เช็คทรัพย์สมบัติ หรือว่าสิ่งของของเขาก่อนก่อนที่จะไปนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถพูดได้ว่า Please check your belongings before you leave. Please check your belongings before you leave. หรือว่าง่ายๆก็คือ Please check your things before you leave. Please check your things before you leave. ท้ายที่สุดนะคะก็สามารถบอกได้ว่า Thank you very much and I'll see you again next time. Thank you very much and I'll see you again next time. ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ ประโยคที่ต้องรู้นะคะ Would you like me to press harder? Would you like me to press harder?
Would you like me to press softer? Would you like me to press softer? More pressure? More pressure? Less pressure? Less pressure? Please lie on your back. Please lie on your back. Please lie on your stomach. Please lie on your stomach. Please sit down. Please sit down. How do you feel? How do you feel? Do you feel better? Do you feel better? I recommend you get more exercise, drink more water, and get more rest. I recommend you get more exercise, drink more water, and get more rest. Please check your belongings before you leave. Please check your belongings before you leave. Please check your things before you leave. Please check your things before you leave. Thank you very much. Thank you very much. We hope to see you again. We hope to see you again. ก่อนจากกันไปค่ะ ขออนุญาตถามพี่เอหน่อยว่าพี่เอคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงโอกาสพี่ยังไงบ้างคะ
โอ้โหพี่รู้สึกว่าโลกกว้างเลยอ่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ถ้ามีชาวต่างชาติเนี่ยคือก็อ่าอ่าพี่เอมาช่วยดูแลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มีความสนุกเราก็จะได้แบบรู้จักคนทั่วโลก
ค่ะ มีเพื่อนเพิ่ม
ทั่วโลก ใช่ใช่
อืม
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะให้บอกน้องๆ หรือว่าใครก็ตามที่ดูอยู่ทางบ้าน ที่เขาอาจจะยังไม่ค่อยกล้าใช้ภาษาอังกฤษเลยค่ะ ถึงความสำคัญของการฝึกภาษาอังกฤษอ่ะ พี่จะฝากเขาว่าอะไรบ้างคะ
คือหนึ่งอย่าอาย
อืม
พูดไปเลย
ค่ะ
เขาจะไม่หัวเราะเราหรอกค่ะเขาก็จะช่วยเราด้วยบางครั้งเราพูดไปเนี่ยเขาจะไม่หัวเราะเราเขาจะบอกอ่าเขาก็จะยิ้มเพราะคือเขาเข้าใจว่าเราอาจจะเพิ่งหัดพูดอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็อาจจะมีการแนะนำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าอายแล้วก็ฝึกบ่อยๆฟังบ่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วจำเป็นไหมว่าโอ้ยแบบการเรียนภาษาอังกฤษต้องเป็นเด็กๆเท่านั้นที่เรียน
ไม่จำเป็นคนค่ะคนที่มีอายุก็สามารถเรียนได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพูดแล้วคือฝึกบ่อยๆฟังบ่อยๆค่ะกล้า
เริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่เมื่อไหร่ก็ได้
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะคือรูปประโยคง่ายๆนะคะ ที่สามารถใช้ได้ในอาชีพพนักงานร้านนวดค่ะ เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยาก แค่คุณกล้าที่จะ speak up ค่ะ